สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง เซลล์บ้านนอก Channal นะครับ อย่าลืมกดติดตามก่อนรับชมนะครับ วันนี้นะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับ พามารีวิวในส่วนของรถ สี่ ประตู New Hilux Revo PreRunner รุ่น สองจุดสี่ Entry นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมที่มีการปรับปรุงใหม่เนาะ New Hilux Revo PreRunner รุ่นปรับปรุงนะครับ กระจังหน้านะครับผมออกแบบดีไซน์ใหม่เป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะครับผม ส่วนภายนอกก็ล้อแม็กรมดำเหมือนเดิมนะครับ ในรุ่น สี่ ประตูเนาะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม ยังสปอร์ตหรูเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนของกระจังหน้าทำให้ดู รถมีความหรูหรามากขึ้นนะครับ แล้วก็สปอร์ตมากขึ้น มาดูรถในส่วนของรุ่น Entry นะครับ รุ่นเริ่มต้นภายในเนาะ กระจกก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สามารถปรับมุมมองของกระจกซ้ายขวาแล้วก็พับกระจกได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ภายในก็ดีไซน์สปอร์ตนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบเครื่องเสียงแบบ touch screen นะครับ หน้าจอบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้าแบบ หก สปีดนะครับผม มี Power Mode และ Eco Mode ให้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเนาะ ก็ ยังกว้างขวางเหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของห้องโดยสารเนาะรุ่นนี้เป็นรุ่น Entry นะครับเป็นเบาะผ้านะครับผมในส่วนของการติดตั้งเบาะหุ้มเบาะนะครับ สามารถติดตั้งได้นะครับผมในรุ่นนี้เนาะ เป็นรุ่น ราคาประหยัดที่ออปชั่นแบบคุ้มค่ามากนะครับผม ในส่วนของรุ่น Entry ล้อแม็กจะเป็นรมดำนะครับผมรมดำนะ ทำให้ตัดกับตัวรถนะครับผม ถือว่าสปอร์ตมากนะครับ มาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เนาะกระจังหน้าแบบโครเมียม ในรุ่น Entry จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม ในรุ่นนี้นะครับ แค่ไฟหน้าก็หรูแล้วนะครับผม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เนาะ ก็ส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับ ก็สว่างมากครับผม การใช้รถใช้ถนนนะครับยามค่ำคืนถือว่า ปลอดภัยเลยนะครับผม ตัวโครงสร้างก็ใหญ่ด้วยเนาะ ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ว่ามีการปรับปรุงแล้วก็ ในราคาที่คุ้มค่ามากนะครับผมในรุ่นนี้เนาะ New Hilux Revo PreRunner สองจุดสี่ Entry รุ่นปรับปรุงนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ถือว่าสปอร์ตน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าก็ เป็นแบบ โปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับผม เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับกลางคืนกลางคืนนะครับ ก็สว่างมากด้วยนะครับผม ทำให้รถดูหรูนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจช่องเซลล์บ้านนอก Channal นะครับ แล้วพบกับคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่นะครับ ครั้งหน้านะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ